สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับทุกๆคนเด้อครับ พบกับช่องยูริแล้วครับผม มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งผักครับ ผักผมมันงามขึ้นทุกมื้อทุกมื้อผมก็อยากให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งนำนะครับ ข้ามแค่คืนเดียวมันก็งามผิดหูผิดตาแล้วครับผม ก่อนอื่นเลยผมก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องกด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องผมในเด้อครับผม นี่ครับ ผักกาดแก้วนะครับ สลัดแก้ว แป๊บเดียวครับ แนมจะบ่เห็นดินแล้วครับ แล้วเขาก็เริ่มห่อแล้วครับนี่ครับ เขาจะห่อคือกันกับกะหล่ำนะครับ แต่ว่าจะบ่แน่นคือกะหล่ำนะครับ นี่ ปลูกง่ายครับ รสชาติอร่อยมากด้วยครับ กรอบๆเนาะ กรอบแบบกรอบกว่าสลัดนะครับ กรอบกว่าสลัดแบบที่เฮากินนะ อืม เห็นบ่ครับ นี่เขาเริ่มจะห่อละ เริ่มจะบ่เห็นแล้วครับ ดิน เริ่มจะเป็นหนาเขียวหนาไปแล้วครับ นี่ครับผักผม เห็นบ่ครับพี่น้อง เริ่มจะเขียวผิดหูผิดตาแล้วครับ แป๊บเดียวนะ ผักขึ้นฉ่ายก็บ่ได้เก็บไปกินเลยครับ ผู้ใดอยากบ่ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะ ผมมักนี่แหละครับ สลัดแก้วนะ กำลังจะห่อละ มีแต่กอใหญ่ๆเด้อครับนี่ นะ กอนี้แฮงใหญ่ครับ นี่ กำลังห่อละ ผมพาไปเบิ่งสลัดม่วงครับ สลัดม่วงผมก็งามแล้วครับ เห็นบ่พี่น้อง งามผิดหูผิดตาแล้วเด้ เพิ่นอาจจะแนมบ่เห็นเนาะครับ แต่ว่าจะเห็นว่ามันใหญ่นะ ผมจะเทียบกับฝ่ามือผมนะ นี่เห็นบ่ครับ ใหญ่ ใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วนะครับนี่ เนาะ งาม งามเบิดแล้วครับ นี่ สลัด สลัดสีเขียวนี่ก็งามแล้วครับผม ข้ามแค่คืนเดียวผักมันก็งามขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ เห็นบ่ นี่ ตอนนี้ตะเวนใกล้ตกดินแล้วครับ นี่คะน้าเห็ดหอมก็งาม งามแล้วเนาะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งผักนี่แหละครับ ผมปลูกแล้วผมก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะ เพราะมันงามอีหลี มันงามแบบคืนเดียวนะ นี่ครับ แปลงตอนนั้นยังน้อยๆอยู่เลย เริ่มใหญ่อีกแล้วครับ เบิ่งมะเขือเทศครับ เห็นบ่ มะเขือเทศให้งามคัก กาดตีนหมีแปลงนี้ก็กำลังงาม ปลูกใหม่เนาะ คะน้าเห็ดหอมก็กำลังงามคือกัน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับนี่เห็นบ่ ยามค่ำๆเนาะตะเว็นใกล้ตกดินแล้วครับ หดผักเพิ่งแล้วครับ หดผักแล้วค่ำเนาะ มันก็เลย ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ำเนาะครับ มะเขือเทศผม งามแบบ งามเร็วนะครับ พอเพิ่นได้ติดแล้วนะงามเร็วเลยครับเขียวขึ้นผิดหูผิดตา เป็นหมากแล้วนะ มีมะเขือเทศสีดากับหมากเขือเทศเชอรี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งว่าต้นใดเป็นเชอรี่ต้นใดเป็นสีดาตอนที่ ตอนที่หมากเขาสุกเนาะครับ เห็นบ่ ตัวนี้สูงสูงครับแต่ว่าผมมักตัวนี้ที่สุดเลยครับนี่ นี่ อันนี้ขี้ดินมาแต่ไส มาติดไป สงสัยดินผมยางนะ ต้นนี้เขียวมุกคัก งามใหญ่แห้งครับนี่ตัวนี้ ถ้ามันเป็นหน่วยคือสิงามคักไหมครับนี่ บรรยากาศอยู่หน้าผมครับนี่ตะเว็นใกล้ตกดินแล้วครับเห็นบ่แดงๆนะ แดงๆนั่นคือตะเว็นสิตกดินแล้วนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศแปลงผักผมก็สิเป็นประมาณนี้ยามแลง ถั่วลันเตาก็ มีหมากแล้วครับให้มันหลายกว่านี้ก่อนผมจั่งสิเก็บเนาะ บ่รู้ว่าเขาเป็นหยังคือเหี่ยว อาจจะ ใส่ฝุ่นหลายโพดใส่ปุ๋ยหลายโพดหรือเปล่าก็บ่รู้คือกัน บรรยากาศยามแลงครับตะเว็นสิตกดินแล้วครับผม อากาศดีเด้ครับ อากาศยามแลงดี มื้อนี้ผมรู้สึกว่าสิมีหมอกเนาะเพราะว่าแนมไปมันเป็น เป็นขาวๆเป็นหมอกแล้วนะ ตรงนี้พี่น้อง ตรงนี้แฮ่งงามคักครับ นี่แป๊บเดียวเห็นบ่ครับหนาตึ๊ด งามแบบ งามกว่าอยู่ในแปลงอีกครับนี่ ถ่ายตอนนั้นมันยังบ่เขียวปานนี้เลยครับ ผมก็บ่ได้ดกหญ้า บ่ดกก็บ่เป็นหยังหรอกเพราะว่าเขาใหญ่ล่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็คุมล่ะ ข้างในนั่นคือเหี่ยว สงสัย เพิ่นสิน้ำสิลงไปหลายโพด เห็นบ่ครับ มื้อนี้แฮ่งงามคักนี่พี่น้อง นี่เขียวหนาเลยปึ๊ด อยู่ข้างๆอยู่ติดต้นกะเพรานี่ ก็มีความสุขดีครับ ปลูกผักเนาะ รดน้ำย่างรดประมาณเกือบสามสิบกว่ารอบนะครับ พอผมรดแบบเปียกเลยนะ บ่ได้รดแบบ ผ่านๆนะครับ แปลงผัก เอาล่ะครับพี่น้อง ผมสิกลับก่อนเด้อ มันค่ำแล้วเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ